สวัสดีครับผมเจ้าโกร๋น ชาแนล วันนี้ผมจะมารีวิวโรงแรมห้าระดับห้าดาวที่เกาะช้าง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ที่นี่มีเตียงคู่มาให้ด้วยนะครับ มีทีวีให้ดูด้วยโซฟาสุดหรูระดับห้าดาว นี่คือห้องอาบน้ำนะครับ มีโถส้วม Skibidi Toilet ด้วย มีอ่างแช่น้ำร้อนด้วยนะครับ นี่คือห้องนอนเป็นลายไทยนะครับ มีโซฟามาให้ด้วยนะครับเตียงอันใหญ่มาให้หนึ่งเตียงนะครับ มีทีวีตัวใหญ่อันหนึ่งเอาไว้ดูช่องเจ้าโกร๋น ชาแนลนะครับในห้องนี้ นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของโรงแรมนี้ ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าเป็นยังไงอีก มาพบกันได้ที่ ซิลวาเกาะช้าง